ลูกศิษย์หลวงพ่อไม่ได้ร่ำรวยทุกคนหรอก เพราะหลวงพ่อไม่ได้เลือกนะ ว่าคนไหนจนคนไหนรวยหลวงพ่อสอนให้เสมอกันหมด ใครรับได้แค่ไหนก็แค่นั้นบางคนรวยนะแต่มันรับได้แค่โลกียธรรม แค่ว่าทำไงชีวิตมันจะมีความสุข ก็รับธรรมะได้แค่นั้นก็แค่นั้น บางคนยากจนนะ ชีวิตทางโลกนะอัตคัดขาดแคลนลำบาก เขาฟังซีดีดู YouTube อะไรเงี้ยภาวนา เขาสามารถมีความสุขท่ามกลางความวุ่นวาย มีความสุขอยู่ได้พัฒนาใจสูงขึ้นสูงขึ้นได้ แล้วเขารู้เลยว่าชีวิตเขาไม่มีที่พึ่งอย่างอื่นหรอก จะพึ่งนักการเมืองก็พึ่งไม่ได้พึ่งหัวคะแนนก็พึ่งไม่ได้นะ พึ่งเงินกู้นอกระบบยิ่งพึ่งไม่ได้ใหญ่เลยอย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาด พึ่งการพนันก็พึ่งไม่ได้ เพราะว่าชีวิตเขาไม่มีที่พึ่งเลย คือถ้าไม่ได้มีธรรมะบางคนบอกเลยนะไม่ได้ธรรมะก็ฆ่าตัวตายไปแล้ว ทนต่อความทุกข์ยากไม่ไหว เนี่ยชีวิตนะ สะสม มา ในทางโลกไม่มาก ก็ค่อนข้างอัตคัดขาดแคลน แต่ว่าในทางธรรมเนี่ย คนที่ลำบากยากจน อาจจะเป็นเศรษฐีในทางธรรมะก็ได้ เอาแน่ไม่ได้ หลวงพ่อเคยเห็นนะ หลายคน